โรงเรียนบ้านทุ่งคาโตนด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพร เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลเขาค่าย อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 408 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 26 คน โดยมีนางสาวมยุรีเดชธานี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งคาโตนด ขอรายงานผลการดำเนินงาน การพัฒนานวัตกรรม โรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปี 2564 มาตรฐานที่ 1 มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านทุ่งคาโตนด ใช้การบริหารจัดการงานโรงเรียนด้านส่งเสริมสุขภาพ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเป็นระบบ ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อให้การดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ตั้งแต่การกำหนดวิสัยทัศน์นโยบาย เป็นลายลักษณ์อักษร มีการเปลี่ยนแปลงองค์กรให้เป็นการทำงานร่วมมือโดยยึดหลัก ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา เพื่อนำพาสู่องค์กรแห่งสุขภาพ ผู้บริหารจัดประชุมร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งคณะครู คณะทำงานด้านส่งเสริมสุขภาพ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน เจ้าหน้าที่ มีการกำหนดนโยบาย และการบริหารการจัดการด้านสุขภาพ อสม อพปร ครูแด เพื่อกำหนดนโยบายด้านการส่งเสริมสุขภาพ และนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนได้จัดทำโครงการและกิจกรรมที่รองรับนโยบายส่งเสริมสุขภาพนักเรียน บรรจุลงในแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 ต่อเนื่องปีการศึกษา 2564 บุคลากรได้รับการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานด้านสุขภาพ และนำมาขยายผลในโรงเรียน โรงเรียนมอบหมายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการหรือคณะทำงานด้านสุขภาพอย่างชัดเจน โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการหรือคณะทำงานด้านสุขภาพในคณะใหญ่ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน โรงเรียนมีการสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อสุขภาพ สอดคล้องกับมาตรการสบค มีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ สื่อสารความรู้การป้องกันเชื้อโควิด-19 โรงเรียนมีนวัตกรรมที่เกิดจากความรอบรู้ด้านสุขภาพสำหรับนักเรียนในเรื่องโควิด-19 โดยการถอดบทเรียนจากรางวัลส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การดำเนินโครงการด้านสุขภาพ โรงเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพที่ครบถ้วน ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน มาตรฐานที่ 2 มาตรฐานด้านโภชนาการและอาหารปลอดภัย ครูประจำชั้นได้ดำเนินการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง และดำเนินการแปลผลภาวะโภชนาการนักเรียน โรงเรียนมีการเผยแพร่ด้านความรู้โภชนาการและความปลอดภัยอาหาร โดยอาศัยช่องทางสื่อสารต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านโภชนาการด้านอาหารปลอดภัย นักเรียนรวมกลุ่มจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้โรงเรียนบ้านทุ่งคาโตนดได้ผ่านเกณฑ์การประเมินผลสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียน โดยใช้แบบสำรวจโรงอาหารแบบชอพ1ของกรมอนามัย โรงเรียนมีการบริการน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย แก่นักเรียนอย่างเพียงพอ ตามเกณฑ์ของกรมอนามัย โรงเรียนมีการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงานด้านโภชนาการและอาหารปลอดภัย มาตรฐานที่ 3 มาตรฐานด้านการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนมีสถานที่และอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการที่เหมาะสม เพียงพอพร้อมใช้งานและปลอดภัย นักเรียนได้รับการทดสอบสมรรถภาพทางกายในภาคเรียนที่ 1 นักเรียนร้อยละ 95.44 ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มีชมรม ชุมนุมออกกำลังกาย กีฬา และนันทนาการในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทั้งในและนอกเวลาเรียน มาตรฐานที่ 4 มาตรฐานด้านทันตสุขภาพ นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากโดยบุคลากรสาธารณสุขอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง นักเรียนชั้นป.6 และม.3 ปราศจากฟันผุ นักเรียนแปรงฟันหลังอาหารกลางวันทุกวันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ มาตรฐานที่ 5 มาตรฐานด้านการมีส่วนร่วมและเครือข่าย โรงเรียนได้จัดตั้งชมรมสุขภาพ หรือนักเรียนแกนนำร่วมกันดำเนินกิจกรรมพัฒนาสุขภาพภายในโรงเรียน นักเรียนเป็นสมาชิกชมรมและเครือข่ายด้านสุขภาพ มีโครงการกิจกรรมด้านสุขภาพที่เกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน มีเครือข่ายด้านสุขภาพระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานภายนอก มีการจัดตั้งเครือข่ายด้านสุขภาพกับโรงเรียนอื่น มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดำเนินงานด้านสุขภาพ มีการระดมทรัพยากรหรืองบประมาณจากภายนอกเพื่อพัฒนาการดำเนินงานด้านสุขภาพ